สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องป่ากันเบิดกันสู่คนบว่าเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศกันยินดีต้อนรักกับสู่ซ่องขอเบาเก้าสู่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยในสําหรับนี้เราทำมาพ่อกับเบาเก้าตอนเที่ยงเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเลยทางเบาเก้ากับพาพี่พาะน้องมาหาทางเฮือนน้องเดือนพ่อแม่พี่น้องเลยกัทางเก้าก็เห็นแต่ทางช่องเบาเตียงแล้วกัทางช่องเบาจันพ่อแม่พี่น้องเลยพผนมาไทยอัปเดตทางเฮือนน้องเดือนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ยินแต่เพิ่น เรื่องราวาคนเขาข่าวว่าทางน้องเดินจ้าคนเป็นอีกอย่างพี่น้องเลยอ่าพนุจักพุชบัวอีกอย่างพ่อแม่พี่น้องเนาะทางว่าเกาสิพาพี่พาน้องทางเอฟซีที่ทางว่าเนี่แหละสิพาไปหาสอบถามทางน้องเดินเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยอ้าตอนนี้กันทางว่าเก้ลับมาฮอดอ่นหน้าเพื่อนทางน้องเดินเป็นแลียบทีเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยจรกน้องเดินพี่อยู่เพื่อนอยู่สา้นหรือบ่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องว่าราอย้ายห้างเพื่อบมไปการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องแล้วทางว่าเก้าสิบพาพี่พาน้องไปหาทางน้องเดออนนนนกกเเเลลยยพพ่่่แมี้งาะไปั ทางเฮาก็ก็โอ้ยแม่นบ่ทางเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเห็นแต่บ่าจันเพิ่นมาเข้ามาทางซอยนี้มื้อนั้นก็พี่น้องเอ้ยทางเฮก็สิวไว้นี่เด้อก็ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ก็ฮ้อนอาแน่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนกฝนตกพี่น้องเนาะอื ก็่าจจะเป็นเพื่อนรังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งเบาเตียงกระเป๋บบาจานันเพิ่นเข้ามาไายมือน,นั่นพี่น้องเอ้ยต่อมาพอเห็นเป็นเห็ดตูปเดี๋ยพี่น้องอ่ะเนาะสบายดีเด้อพอตัวไม่ตัวเลยเห็ดย่าเห็ดตูปใหม่บ้า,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 าโอ้โหผมต้องทำมาคืนเลยไม่บมดนอนตี อาตัวพี่น้องเป็นเห็ดตูบอยู่ตอนนี้ก็ได้มุงหยาที่เป็นอาตาที่ลมเย็ยนขนาดพี่น้องเอยขออนุญาตขึ้นเคลื่อน,นก่อนดไ,ดได้ไหมตู้เด้อน้องเดือนพันยูอยู่บ่เนาะพันยูเขึอนจบเกียร์พอดพี่น้อยขออนุญาตขึ้นเคลื่อน,น,น,นก่อนเด้อโดยสบายดีน้องเดือนโดย Bị nhăn Bị nhăn Xài tăng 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 Ừm Nó Xài tăng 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 Xài từ Xài tăng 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 ทางวาก็ได้ข you know? like well, ่ามาเป็นครั What ้งแรกพ่อพ like like ี่น้อยทางวาก็บอกเคยข่ามาจ้าคือถึงน้องเดือนกับพ่อพี่น้อยก็ได้ยินแต่ทางเห็นแต่บ่าเตียงคนไทยแล้วก็ทางเบาจันพ่อพี่น้อยว่าน้องเดือนบ่สบายบ่อืออ๋อเจ้าเป็นโรคอย่างนั้นนินะปวดไปกวดทุไซ่พอดาเป็นหนองในแต่ว่าไปกวดใหม่แล้วเมื่อวานนี้โอ้ปวดอยู่ห้องหมอลาเวียนไปห้องหมอลาเวียนเลยเปิดเงินจากร้านน่ะน้อง เบิล่านไปเิล่านไปกวดจะชื่อนี่กวดกับยานี่ยนะอ้ากวดแล้วเพิ่งวางยาให้โดยอายาใม้เพิ่งกนโดยโดยท่าน่อเก่าของเคยมาเพิุจ้า่พี่น้อยก็อยู่ในหมู่บ้านดงเงี้น้กันนี่แหละพี่น้อยโอ้ลุงพุงพัวนี่พากันม้าต่ของหมอบ่นี่นะ วันนี้แบะนอนแบบนอนมันบวมมึงนอนกันอนใหญ่กันก็มันตกอันนี้ใบกระตุกมาขึ้นนี่ผนกวดเลยโดยเปนว่าบมบวมีโรคห้องในนะบวมีอ่าแต่ว่าเป็นโรคอะไรนะพอนอนเป็นน้ำท่วมในมดลูกแบบการมดลูกอักเสบอ๋อสร้างหวายเนาะบเคยเห็นบเคยเป็นนะเชื่อพี่น้อยมดลูกอักเสบโดยแถวบ้านอืมเพื่อกวางยามาให้กินมดล็อก นาใมู่บ้นโดยใบลกวดใบผลวดเลยนะึเง uh ิน oh. ล oh, oh kind of mm ้านไปพี่นอแขกวดจะซื inc ้อก็ได้กวดยานั่นแหละแม่นและทางว่าก่เคยไปอยู่องมอเราเวียดกัได้ฮะกวดซื้อมาสี่เซนยนไปมีใบเงินี่อันนี้ค่ากวดละล้านกวดละละ ขวดซยวดีนโลกันนอีเซนไปยนี่นะขวดฮโลเลยอันนี้อันนี้นะขายานะแ่ชงไชงบิไปมานี่เลยป่เนาะไปเมื่อวานไปเมื่อวานนี้ไปขวดบางดีแต่โบแมนเป็นโรคหนองในเนาะบบแมนเนาะ เป็นทีนั่งในมลูกก็าอันลูกเสพโดยโดยก็เป็นตุ๊กข่ากับตุ๊กข่าเสื้อลากเป็นอะไอ๋อเอ่งใครกินยาสมโดยโดยอาน้องได้กินข้าวหรือเปล่าพี่น้อยังยังอยู่อาจจะมาแต่พระเลยไปซื้อชิมซื้อยังอ๋อยังมาได้กินข่าวกินน้่งอยู่ก็ง่ายน้องเอยทางพอดีทางว่าเขามาได้รับขวนญพเลยพี่น้องเนาะ วันนี้กัทางว่าวกอดกับมาหากับเห็นแต่ทางว่าเตียงเป็นถ่ายพี่น้อยทางว่ากอดชิม,มาถ่ายลงเบิ้งพี่น้ยนอยเนาะกัทางว,าวา่ากอดบอกเคยถ่ายจ้าเกลียพี่น้อยไปหาหมอนี่กับเบิดเงินในร้านไปกัสมค坤อยู่พี่น้อยนกกัทางว่ากอดไปเคยไปอยู่คือการพี่น้อยนกกัทางหัวเราเวียดไปภาพไม่เท่าไปตอนอะไรกับสาวกึมพี่น้อยกับเบิดลอ่าล้านไปนีน่แหละกับทางากอดได้พี่น้อย โอ้ดีแล้วยังบุ๊บเราจะเป็นอันนี้อ่าเพื่นว่ากินยาไปลองเบิรงบ้านนี่นะโดยสวัสกินยาเพื่นว่าอ๋อท่าว่าใครแน่เราเพิ่อนก็มาหาเพิ่อนอีกบ้านเลยยังไงแน่เราก็ลงไปต่อยาแล้วก็ไปเช็คคืนโดยโดยโอ้โหโดยแต่ทางวอกก็แบบว่ได้มีเงินมีคำามหนกันนี่พี่น้อยก็มาเยี่ยมยามเพิ่นว่าถามเรื่องราวเพิ่นว่าเป็นจังไงพี่น้อยเนาะแต่วันนี้ก็เห็นทางว่า เออบ่าวเตียงเพิ่นพาไปอ้าวเพิ่นน้องยอดคือเป็นจังซี่อยู่ห้องซิแล้วเนาะอ้าวซาบานผัวเจ้าได้ไปทางใด๋ซะนนี่น่ะเอาอยู่เือนเขาอยู่คนละเือนแล้วบนะสยอง่ายอไเลกแล้วบมันก็คือเลิกคือบเลิกแบบแยกกันอยู่แยกกันอยู่ก่อนเพราะว่าย้อนว่าอาการตตเฮาเฮาป่วยงซี่เนาะอ๋อพี่น้องเยเนาะคือว่า แยกอยู่กันสะก้อนเพราะว่าทางน้องเดินเพิ่นกาเป็นอาการป่วยพี่น้องเนาะมันนี่ก็ฮ้อนหรือมันนี่ป้าด้วฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเปลี่ยนเนาบยผลตุ้งค่อมใครกับโมมี่ใครกับผมพ่อคืนนี้ก็พ่อคันนวดเดียริลดกันเลยเลยนาะผลมันตุ้งได้เลย cứu cấp cái răng thì bông mẹ nôn thật rồi nương chân cả bên sang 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 thế โอไดไปขี oh. ่ไปยางไอัโนน้ำงโดยโชมกันไปอ๋อเมล็ดเป็ดเปียบเป็นลอยีนยางบ่ได้ดีได้พี่น้อยการไม่เท่าว่เขาเคยเป็นอย่างที่อยู่กัเลยเป็นโดนแล้วบ่เนี่ยนะดนสี่ห้ปีแล้วเโอป็นมััาี้นมันยางบได้โดยล้กิ ลูกใจเวีดสอยแม่เวียเาแม่ก่อยามาล้วกับพากันมาพี่เลยอมาได้จังมือเลยเอ้หากันมาแต่มาวานนี่พี่น้อยแล้วทางอ้ทางการหน้าเพิ่วยเป็นเปียกเป็นรล่ยพี่น้อยเนาะทังน้องเดือนนี่ครอพวน้องเดือนน่คือว่มรัพี่น้อันาะให้น้อพา่น้อยานะโดย เอาผมมีเงินม <cues> like ีข้ามาดืแห้งเป็นนะเป็นใสเนาะแล้วไปหาหมอหมอว่างยาให้บ่านันน้นได้ยังไงมื่นา้อยาไงลเปนยาดีลอยนะดวดีราัง่าซเบ่ลวลองทดลองเบ่งก่อนเนาะลองเบ่งอืไปยกันยทกไปหาอยู่ได้เลย อยู่ไทยกับไปคือกันอันนี้อันนี้นะแนะนำให้ทางน้องว่าต้องปัวโมเล้าโมแม่นแม่นแมนมอหักไม่หมผินเมืองบ่อบ่อนบ่อแมงสั้นเลยเพราะว่ายาพินเมืองกับบ่อแมงดาพม่าดอกก็มันแบบพวกนี้นะทั้งเส้นทั้งเอ็นได้พวกนี้นะเพราะว่าโรคพวกนี้สกินเส้นกินเอ็นพวกนี้นะจังเฮาจังเป็นปี้าเป็นรอยได้นะ กินทั้งเส้นเลือดเส้นยางนี่แหละใลูกกหลายคน,นลูกกะาคนยนเมียเห็ดตัดียวนาเห็ดเมียกะลายลูกยกยัน้อยลานี่นะยลกช <c ười> นี่น้องเลยทั้งลูกชายเพิ่นน้อยนเะนี่น,ะนอโอยเลยตัดทร<อ>งผมขึ้นอแท้เฮ้ย<อ> <c ười> ทั non, the ้งห้องเทือนน้องเดือนกับขนาดขนาดพี่น้อยห้อนเทือนหลังเล็กน้อยคือเพื่อเทือนเวลาใช่ไน้องเดือนอ๋อคันมีเงินกับอันนี้ดินชิยูกับ่มีแล้วเด้อเอ้าดินดินท่านดินเจ้าบ้อท่นนใดนะดินใหญ่คนดินใหญ่ท่านใดนะโอ้พี่น้อยเนาะแต่ท้าว่าผู้ใหญ่ท่านใดที่เห็นเออเขินใจทางน้องเดือนอยากซอยทางน้องเดือนก็ตทิตโตห้าทางช่องเบาเก้าก็ได้ติดต่อหาช่องเบาเตียงก็ได้พี่น้อยเนาะการซอยๆเพิ่นแน่พี่น้อยเนาะการทางเบาเก้าก็ได้ มาเห็นเฮือนเพื่อนกับสปาเพื่นกเฮือนล้างน้อยยพี่น้องเอ้ซ้ำๆกับเพือนเฮือนบอกก้าอะไรพี่น้อยน้ำมไพมนื้นไ่ยังบ่มีอยุ่บ่มีหยัางอไแต่โซลาเซลแพงน้อยนี่นะโซลาเซลโซลาเซลมากันพี่น้อยอไบแต่ตายเลย มันยังดีุ่มนยังดีเย็นโดยโดยเป็นพระนี่เปียกบนเล่นรอนั่งเกนาะจามตกตัดึกระทึกเลยัแงนเย็นเนีดดมาโดดมาแล้วมันลองเดินช่างทางเจ้านี่นะเป็นปีแล้วเป็นปีลวเกือบแล้วเปีแลวพี่น้อยเนาะ อ่ะอันอ้ายขอทราบในเรื่องราวขอโทษขออภัยหลายเด้อมันเป็นจังได๋มันเจ็บบ่เลยนี่ล่ะมันเจ็บอ๋เหียวก็เจ็บอออย่านตทายบาก็เจ็บพี่น้องเนาะอืางเป็นเชื่อว่าเฮาขึ้นรถทอกรถทายขึ้นรถจักก็เจ็บบ่นนี้เจ็บอมันสั่นมันเสียงหน่อยันี่รถี่หงไปต้องยกขึ้นเวลาตุมจังนะครับทางงเนเพิ่นก็สร้างเป็นพี่น้องเนาะทางอ่า ทางเพื่อนก็ได้เป็นโรคอย่างที่ทางอ้ายเพื่อนอ่าวบ่ะเลยนะอ่าวทางอ่าวเพื่อนก็ได้เป็นเปียบเป็นรอยพี่น้องเลยต้องรักษาหลีได้เป็นเปียบเป็นรอยนั้นไอ้เป็นธรรมดาได้หรือเป็นเรื่องเป็นอันนี้นะเปิดหึงวัวได้เปิดหึงอะไรกับเป็นกายอัมพาตเลยอันนี้ก็ได้ทางเขาพอน้องเดือนกับตอนนี้ครับพี่น้องก็ยากนําบอลโมมีเงินมีคำบอลปิดปัวปินปัวกันพี่น้องเลยเนาะถ้าว่าทางอ <PI> ีกท <ave them. S 1> okay, ีทางวาวเก้านี่ก็ถ้าว่าเห็นอกเห็นใจเพื่อนกา ที่ต่อมาทางกับวา,ก,าก็ได้พี่น้องอแล้วทางวาก็จะได้เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องกันเบิดกันสุขูสุขคนพ่อแพี่น้องเลยอ่าบ้านี้ก็รอายขอโตัวกลับก่อเด้อต้องเรียนเด้อ<ม>อ่าด,ดย้ยขออยู่ดีมีแห้งสบายดีสบายดีพี่น้องเลยเนาะอ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องออเนาะก่าสำหรับคลิปนี้ทางวาก็จะได้รับลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพอกันระวังคลิปหนักกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะก่าถ้าว่าเอฟซีอ่าทางเอฟซีทางวาก็มีความคิดความเห็นจังไดกับพี่น้องกัน คอ,อมเมนต์มาทางวาก้าเด้พอพ่อแนะพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่ทางวาก้าผักผีผักน่องผักไร่กดแชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจาทางวาก้าคาิดต,ต่อไปไเด้พอพ่อแพี่น้องเนาะโดยกทางวาก้าขอขอบุญขอบรคุณเอฟซีทุกทุกฐานที่เข้ามาฮับเบิง่งฮับส้มแต่ต้นจน,จ,นจบเราบอขา่ามโฆษณาขอเพิ่นอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขก,กายสุขใจขอเพิ่นลำหน่ำเรื่อยๆกันเบิดกันสุขคู่สุขคนเบิดกับสมองสุบัติพ่อแม่พี่น้องเนาะกทางวาก้ากา พากลุงป้าหน้าอ่าวในเด้อพ่อแม่พี่น้องนักจากอ่าบ่าเก้าสู่ีวิตคนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกเบิ่งให้เบิ่งหมดโฆษณาทางบ่าเก้าแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยาเพราะว่าทางบ่าเก้าจะได้มีรายได้รายใช้รายจ่ายเพราะว่าทางจะได้ไปหาซอยบอนผู้ทุกผู้ยากอลีกันอลีกหรอพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยถ้าทว่าทางบ่าเก้าวผิดพลาดประการใดทางบ่าเก้าต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำพี่น้องกันเบิกกันสู่คนพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะก่อนอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางบ่าเก้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี